เวรกรรมคืออะไร เจ้ากรรมนายเวรคือใคร พระโอวาท พระโพธิสัตว์กวนอิม เราจะทำอย่างไรให้ตัวเราไม่มีเวรกรรมและปราศจากเจ้ากรรมนายเวร เวรคืออะไร เวรคือการเวียนคืน การย้อนกลับคืน การตอบแทนผล การให้คืนเมื่อถึงเวลาที่ควรรับ กรรมคืออะไร กรรมคือการกระทำที่พักพิง ที่อาศัย สิ่งที่เราอยากจะได้มัน เวรกรรมคืออะไร เวรกรรมคือสิ่งที่เราได้กระทำไว้ สิ่งนั้นมันก็จะเวียนมาถึงตัวเราเหมือนเดิม เวรกรรมจะเวียนมาถึงเราเมื่อเราจะหนีมัน เจ้ากรรมคืออะไร ถ้าเจ้าที่เป็นคำคำนี้ หมายความนั้น ก็จะเป็นเจ้ากรรมที่เป็นเจ้า ก็คือผู้ที่มีอำนาจเหนือเรา ซึ่งเราอยู่ใต้ของการกระทำนั้น ซึ่งเราต้องรับในผลนั้น แต่หากเป็นเจ้า คำนี้ก็จะเป็นเจ้าของ เจ้าของแห่งผลของการกระทำของคนคนนั้น จะเจ้าไหนๆ ความหมายก็ล้วนแล้วแต่เป็นเราอยู่ใต้เขาทั้งสิ้น พระเจ้าทั้งสองคำนี้ มีอำนาจเหนือเรา นายเวรคืออะไร นายย่อมแตกต่างจากคำว่าทาส นายเวรและทาสเวรไม่เหมือนกันแน่นอน นายเวรคือผู้ที่สั่งให้เวรสิ่งใดมาคืนสู่เรา ไม่ใช่ตัวเราเวียน ตัวเราเป็นเวร แต่เป็นเขาที่เป็นนายเวร เพราะฉะนั้นเราไม่มีอำนาจที่จะสั่งว่า อย่ามาเวียนถึงเรา อย่าเข้ามาหาเรา ในเมื่อเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรแล้ว ตัวเราก็คือทาส คือคนที่รับอย่างเดียว ดังนี้แล้วเจ้ากรรมนายเวรเป็นผู้ที่อยู่เหนือเรา แล้วเราอยากอยู่ใต้เขาหรือ อยากจะให้นายเวรเป็นนายเราเป็นเจ้าเราหรือ อยากจะรับเคราะห์กรรมที่เรากระทำมาจากอดีต ทำไมเมธีทั้งหลายไม่อยู่เหนือเวรกรรม ไม่วิ่งหนีและตัดมัน การวิ่งหนีตัดเวรกรรมเป็นอย่างไร คือการที่เราหันหลังให้กับความชั่ว เดินหน้าแผ่เมตตากับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดที่เป็นเจ้าของเรา ที่เราเคยทำผิดขออโหสิกรรม เปลี่ยนจากเจ้า เปลี่ยนจากนายให้เป็นมิตรรักเพื่อนแท้ เป็นผู้ที่ดูแลคุ้มครองเรานั้นไม่ดีกว่าหรือ เจ้าทั้งหลายลองคิดลองทบทวน หากเจ้ายังไม่หยุดซึ่งการผิดศีล ซึ่งการทำผิดอกุศลกรรมบทสิบ ก็จะไม่มีวันหนีเจ้ากรรมนายเวรพ้นได้ด้วยตัวของเจ้าอย่างแน่นอน บำเพ็ญธรรมไม่อาจปล่อยวางได้ก็จะยึดมั่นในอัตตา ปล่อยวางจิตที่ยึดมั่นในอัตตาใจก็เป็นอคติ เจ้าก็จะค้นพบว่าแท้ที่จริงตนเองนั้นพลาดผันบุญปัจจัยที่ดีอันยิ่งใหญ่ไปแล้วมากมาย ทิฏฐิยึดมั่นในอัตตาและบุคคลไม่สามารถปล่อยวางลงได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะคนหรือสิ่งของจะดีมากมายเพียงใด ล้วนถูกความคิดเห็นของเจ้าเองปิดกั้นไปแล้ว ตนเองมีความเห็นแก่ตัวจึงมีความคิดว่าคนอื่นก็เห็นแก่ตัว ตนเองมีความหวาดระแวงจึงมีความคิดว่าผู้อื่นจะผิดต่อเจ้า นี่เป็นความหยิ่งทะนงที่ถูกบ่มเพาะจนเคยชิน หากบำเพ็ญธรรมไม่อาจปล่อยวางได้ ก็จะยึดมั่นในอัตตา มีอัตตาก็จะมีการเปรียบเทียบถูกผิด มีการเกิดตาย มีการเวียนว่าย ระหว่างสามีภรรยาหากไม่อาจปล่อยวางได้ก็จะทำลายบรรยากาศแห่งความสมัครสมาน จึงเกิดความแค้นเคืองโทษกล่าว ระหว่างเพื่อนพ้อง หากไม่อาจปล่อยวางได้ก็จะเกิดการขับเคี่ยว กระทบกระทั่งซึ่งกันและกันอยู่เสมอ การทำงานหากไม่อาจปล่อยวางได้ก็จะทำไปอย่างไม่เต็มใจ ไม่สามารถปล่อยวางความยโสโอหังของตนได้ ยืนกรานอยู่ในทัศนะและความคิดของตนว่าถูกต้อง ก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลง ปรับแปลเหตุปัจจัยทั้งปวงได้ หากเป็นเช่นนี้เมื่อคนอื่นเขาทำอะไรไม่ตรงกับเงื่อนไข นิสัยและมาตรฐานของเจ้า เจ้าก็มีชีวิตจมปลักอยู่กับการเวียนว่ายตายเกิดตลอดไป ปล่อยวาง วางความหนักใจของเจ้าลง สามารถชดเชยความเสียใจที่มีอยู่และช่วยคลี่คลายอารมณ์ความแค้นเคืองที่จะก่อตัวอย่างเหนียวแน่นได้ ศึกษาการปฏิบัติบำเพ็ญปฏิบัติเยื่องพระพุทธะ ก็นับได้ว่าเป็นการศึกษาความเป็นมนุษย์ ชาวโลกอยู่ในยุคสมัยที่มีความเปลี่ยนแปลงหลากหลาย ในท่ามกลางการติดต่อสื่อสารระหว่างเราและเขา นอกจากการยอมรับในตนเองและทำหน้าที่ของตนให้ดีแล้ว ยิ่งสมควรที่จะมีจิตใจและท่าทีที่อลุ่มอร่วยไปชื่นชมยอมรับผู้อื่น ดังนั้นก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงผู้อื่นจงเปลี่ยนแปลงตนเองก่อน ปรารถนาให้ผู้อื่นเมตตาต่อเจ้า แต่เจ้ากลับไม่เคยมีเมตตาต่อผู้อื่นเลย แล้วจะรู้ซึ้งถึงความหมายอันแท้จริงของความเมตตาได้อย่างไร ถามตนเองก่อนว่าจะปฏิบัติต่อผู้คนและจัดการเรื่องราวอย่างไร เอาจิตใจมองดูเรื่องราวภายนอกแล้วจัดการมามองตนเอง หมั่นเผชิญหน้ากับตนเอง จึงจะสัมผัสกับเซียนพุทธะ ครูอาจารย์ เพื่อนพ้องและเวไนยทั้งมวลได้ ปล่อยวางเถิด ปล่อยวางนิสัยและสัมภาระเดิมที่มีอยู่ลงไป ทุกหนทุกแห่งในโลกนี้ก็จะเป็นแดนวิสุทธิภูมิ แล้วเวลาไหนเล่าที่จะไม่อิสระเสรี